สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันอาทิตย์ที่ 22 สิงหา เวลา 20 นาฬิกาเซาแธมป์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณสนามเซนต์แมรี่ ทัพนักบุญพลาดท่าโดนเอเวอร์ตันพลิกยิง 3 ประตูรวดพ่ายไปในเกมนัดเปิดสนาม 3-1 โดยสุดสัปดาห์นี้พวกเขายังคงต้องพบงานหนักต่อเนื่องด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆและนำไปจ่าฝูงจากการถล่มลีดยูไนเต็ดขาดลอย 5-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ความพร้อมก่อนเกมจะมีเพียงวิลเลียมสมอลโบกองกลางดาวรุ่งที่ยังบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นส่วนตัวหลักรายอื่นฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทั้งหมด ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุน่าโซชาประเดิมฤดูกาลใหม่ได้อย่างสวยหรูหลังเอาชนะลีดยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมลีกไปได้แบบเละเทะ 5-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามวันอาทิตย์นี้พลพรรคปีศาจแดงมีคิวจะออกไปเล่นในถิ่นเซนต์แมรี่หลังเหย้าของเซาแธมป์ตันที่เกมแรกพ่ายต่อเอเวอร์ตันมา 3-1 ต้องมาลุ้นกันว่าความมั่นใจจากชัยชนะอันท่วมท้นในนัดแรกจะส่งผลให้พวกเขาสร้างผลงานได้อย่างไร้ที่ติต่อเนื่องหรือไม่ สภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขันยังคงมีนักเตะตัวหลักที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ได้หลายคนประกอบไปด้วยดีนเฮนเดอร์สัน อเล็กซ์เตเลส มาคารัสฟอร์ดแต่ยังพอมีลุ้นผ่านทดสอบความฟิตของเอดิสันคาวานี่ที่กลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมเชอร์วูดตำนานมิดฟิลด์กุหลาบไฟแบ็กเบอร์โรเวอร์ออกโรงให้คำแนะนำแก่เมสันกรีนวูดศูนย์หน้า wonderkid จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจงเดินตามรอยเท้าของรุ่นพี่อย่างมาคารัสฟอร์ดเพื่อก้าวสู่ความเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ไม่ต้องสืบเลยว่าในฤดูกาลนี้ดาวรุ่งอย่างกรีนวูดจะได้รับโอกาสอย่างโอเลกุน่าโซชาให้ลงเล่นเป็นสไตรเกอร์ตัวจริงจนมากเพียงพอแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงเขาก็คือจงมองดูแนวทางการพัฒนาของแรดฟอร์ดไว้เป็นตัวอย่างศึกษาว่าทำยังไงจึงจะก้าวมาเป็นคนสำคัญของทีมได้อย่างมั่นคงแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องฝีเท้าหรือทักษะการเล่นฟุตบอลเพียงอย่างเดียวแต่รวมถึงความมุ่งมั่นตั้งใจรวมถึงความอดทนอดกลั้นต่ออุปสรรคต่างๆด้วย แรดฟอร์ดแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความยากลำบากเลยสักครั้งแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องกล้าอดทนกับสิ่งต่างๆอย่างใจเย็นจนกระทั่งมองเห็นโอกาสแล้วก็คว้ามันเอาไว้ในมือแบบไม่ยอมปล่อยให้หลุดลอย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กรีนวูดจะต้องพยายามเรียนรู้จากรุ่นพี่ให้ได้มากที่สุดเพื่อรักษาตัวเองเอาไว้ไม่ให้เดินหลุดเส้นทาง พวกเขาทั้งคู่ยังอายุน้อยและสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นกว่านี้ได้อีกหลายเท่าผ่านประสบการณ์ต่างๆในแต่ละฤดูกาล ฉะนั้นหากมีอะไรที่มันทำให้รู้สึกขุ่นข้องหมองใจก็ขอให้อดทนอดกลั้นเอาไว้ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะไปได้สวยแน่นอนเพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเห็นกรีนวูดบ่นอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวเองหรือกับทีมเลย พอป็อกบายังนิ่งแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมต่อสัญญาและเพิ่มค่าเหนื่อยให้ขึ้นสูงสุดในทีมแทนดาวิด ดีเคอาร์ก็ตาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับพอป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดออกไปอีก 5 ปีแต่เจ้าตัวไม่แสดงท่าทีตอบรับจากการรายงานของ The Atlantic สื่อจากอังกฤษ ป็อกบาเหลือสัญญากับปีศาจแดงอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและสโมสรก็พร้อมให้สัญญาใหม่หลังโอเลกุน่าโซชายังมองเห็นว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมและดาวเตะเมืองน้ำหอมก็เพิ่งทำผลงานเยี่ยมทำได้ถึง4แอสซิสต์ในเกมเปิดซีซั่นที่ถล่มลีดยูไนเต็ดไป5-1 แมนยูไนเต็ดพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยของป็อกบาจาก 290,000 ปอนด์ เป็น 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าจ้างมากที่สุดในทีมแทนดาวิด เคอาร์นายทวารทีมชาติสเปนที่ได้ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทันที ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแปแชร์ยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเล็งที่จะดึงป็อกบาไปเสริมทัพในซัมเมอร์ปีหน้าโดยพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยให้สัปดาห์ละ 500,000 ปอนด์เลยทีเดียว ราชาสตัดเหินหาวเดนิสลอว์กลายเป็นตำนานแมนยูไนเต็ดอีกรายต่อจากเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันที่ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม เดนิสลอว์ตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติสกอตแลนด์ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมตามการรายงานของ Sky Sports รอไว้ 81 ปีลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปทั้งหมด 404 นัดซัดไป 237 ประตูระหว่างปี 1962 ถึง 1973 ก่อนย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้และแขวนสตั๊ดในปี 1974 ก่อนติดทีมชาติสกอตแลนด์ไปทั้งหมด 55 นัดทำไป 30 ประตู ราชาสตั๊ดเหินหาวอยู่ในทีมปีศาจแดงชุดคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 1964 และ 1966 รวมถึงแชมป์ FA คัพฤดูกาล 1962 และยูโรเปียนคัพ 1967 นอกจากนี้ยังเคยได้รับบัลลงดอร์ในปี 1964 อีกด้วย เดนิสลอว์ยังมีรูปปั้นที่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเคียงข้างกับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันและจอร์จเบสโดยก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วชาลตันมีอาการภาวะสมองเสื่อมรวมถึงน็อบบี้สไตล์อดีตยอดกองกลางแมนยูไนเต็ดที่เสียชีวิตหลังจากเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากและโรคสมองเสื่อมมานาน ริโอเฟอร์ดินานด์ระบุตอนที่ตนกำลังจะบอกลาแมนยูไนเต็ดนั้นตนถึงขั้นเสนอตัวให้ย้ายไปซบอาร์เซนอลแต่อาร์เซนเวนเกอร์ไม่สนใจซึ่งเฟอร์ดินานด์ก็บอกว่าเวนเกอร์คิดถูกแล้วเพราะหลังจากนั้นตนก็เล่นได้อย่างย่ำแย่สุดๆกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ ยอดกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าตนเคยติดต่อไปหาอาร์เซน เวนเกอร์เพื่อเสนอตัวที่จะย้ายไปอยู่กับที่นั่นหลังจากที่เขากำลังจะแยกทางกับปีศาจแดง หลังจากเฟอร์ดินานด์ย้ายออกจากลีดไปอยู่กับแมนยูในปี 2002 เขาก็สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นเป็นเวลานานจนเป็นแกนหลักของทีมแต่พอ 2014 แมนยูไนเต็ดก็ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับเขาทำให้ช่วงซัมเมอร์ของปีนั้นเฟอร์ดี้ไปอยู่กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แบบไร้ค่าตัวโดยมีการเซ็นกัน 1 ปี อย่างไรก็ตามผลงานของเขากับที่นั่นก็ถือว่าน่าผิดหวังจนทำให้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไม่ต่อสัญญากับเฟอร์ดินานด์และไม่นานหลังจากนั้นเจ้าตัวก็แขวนสตั๊ด สิ่งที่บ้าบอมากที่สุดก็คือการที่ผมเคยคิดจะไปอยู่กับอาร์เซนอล ตอนนั้นผมพูดว่าอาร์แซนฟังนะผมกำลังจะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดและถ้าคุณต้องการแล้วก็ผมยินดีจะย้ายไปพยายามช่วยทีมของคุณอย่างเช่นการช่วยเรื่องต่างๆในห้องแต่งตัวผมคิดว่าผมสามารถช่วยคุณในด้านนั้นได้และผมจะลงเล่นให้กับทีมอย่างแน่นอน แต่สิ่งสำคัญกว่าเรื่องนั้นก็คือผมพร้อมไปอยู่กับทีมด้วยสาเหตุด้านวัฒนธรรม สุดท้ายเขาก็ไม่ตอบรับข้อเสนอของผมซึ่งเขาก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเพราะฟอร์มของผมกับ QPR มันต่ำกว่ามาตรฐานที่ผมเคยทำได้ ถ้าเป็นในห้องแต่งตัวผมสามารถเชื่อว่าผมสามารถช่วยเขาได้เพราะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมหลายอย่าง เปิด 10 อันดับกุนซือมือเติบใช้เงินเยอะที่สุดตั้งแต่ปี 2000 เบอร์ 1 กดไปกว่า 68,000 ล้านบาทเลยทีเดียว โจเซ่ มูรินโญ่ยอดเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสที่เวลานี้ไปคุม IS โรม่าในศึกเกาโชซิดาอิตาลีเป็นกุนซือที่ใช้เงินซื้อนักเตะมากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาตามการรายงานของเว็บไซต์ Transfer Market มูรินโญ่ซื้อนักเตะ 104 คนสมัยที่คุม FC ปอร์โต เชลซีอีก 2 รอบ อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอสเปอร์ และโรม่าในปัจจุบันโดยมียอดรวมถึง 1.76 พันล้านยูโรหรือ 68,640 ล้านบาทเลยทีเดียว ขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมชาวสเปนตามมาเป็นอันดับ 2 ซื้อไป 67 คนทั้งในสมัยคุมบาร์ซ่า บาเยิร์นมิวนิกและแมนซิตี้ โดยมียอดค่าตัวรวมทั้งหมด 1.59 พันล้านยูโรหรือ 62,010 ล้านบาท 10 อันดับกุนซือที่ใช้เงินซื้อนักเตะมากที่สุดตั้งแต่ปี 2000 อันดับ 1 โชเซ่ มูรินโญ่ 104 คน 1.76 พันล้านยูโร อันดับ 2 เป๊ป กวาร์ดิโอลา 67 คน 1.59 พันล้านยูโร อันดับ 3 คาร์โล อันเชล็อตติ 88 คน 1.37 พันล้านยูโร อันดับ 4 มาริโอ เปเยกินี 88 คน 1.16 พันล้านยูโร อันดับ 5 มาซิมิเลโน อัลเลกรี 96 คน 1.06 พันล้านยูโร อันดับ 6 เนียโก ซิเมโอเน่ 68 คน 985 ล้านยูโร อันดับ 7 อันโตนิโอ คอนเต้ 84 คน 944 ล้านยูโร อันดับ 8 อาร์เซน เวนเกอร์ 84 คน 891 ล้านยูโร อันดับ 9 เออร์เนสโต บาลเบเด้ 53 คน 864 ล้านยูโร และอันดับ 10 อูไน เอเมรี่ 73 คน 846 ล้านยูโร เปิดรายชื่อ 3 นักเตะที่โชว์ฝีเท้ามาแล้วครบ 5 ลีกใหญ่ของยุโรป 1. โฟลิน ลาดูโชยู เริ่มต้นกันด้วยอดีตกองหน้าทีมชาติโรมาเนียในช่วงทศวรรษ 80-90 ซึ่งถือว่าเป็นนักเตะคนแรกๆที่เคยพเนจรย้ายไปโชว์ฝีเท้าครบทั้ง 5 ลีกใหญ่ของยุโรป โดยเริ่มต้นแจ้งเกิดกับดินาโมบูคาเรสต์ในระหว่างปี 1986 ถึง 1990 จากนั้นตะเวนไปค้าแข้งใน 5 ลีกใหญ่ยุโรปไล่ตั้งแต่บารี เวโรนา เอซิมิลาน และเบชชาในศึกเกาโชเซเรีย